สหรัฐอเมริกาเนี่ยขึ้นชื่อได้ว่าเป็นประเทศที่เป็นดินแดนแห่งเสรีภาพในการแสดงออก มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกอย่างเสรีนะคะ เป็นประเทศเสรี แล้วก็มีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม ที่สงบ ต้องขีดเส้นใต้ว่าต้องที่สงบด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้บ้านเราก็มีนะคะ บ้านเราเนี่ยก็ให้อำนาจขออภัยให้สิทธิเสรีภาพต่อบุคคลในการที่จะได้แสดงความคิดเห็นของตนเองอย่างเสรีนะคะ แล้วก็รวมถึงสิทธิในการที่จะได้ชุมนุมประท้วงอย่างสงบเพื่อที่จะแสดงความคิดของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็เป็นไปอย่างสงบแล้วก็ตามที่กฎหมายกำหนดก็คล้ายๆกับกฎหมายของบ้านเราที่เราสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเราอาจสามารถไปการที่จะไปประท้วงในการที่จะไปชูป้ายในการที่จะไปยื่นข้อเรียกร้อง เรามีเสรีภาพในเรื่องนี้ และเราก็รู้สึกว่าอเมริกาเองก็คงจะมีเสรีภาพอาจจะมากกว่าเราด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขาเรียกว่าเขาถือว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพใช่ไหมคะ แต่ ยุคของโดนัลด์ทรัมป์เสรีภาพอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะคะ เกิดเหตุที่ มามุดคาลินค่ะ ซึ่งเป็นนักกิจกรรมเชื้อสายปาเลสไตน์ซึ่งเป็นผู้ที่ต่อต้านสงครามอิสราเอลปาเลสไตน์ถูกรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ควบคุมตัว แล้วก็เตรียมจะถูกเนรเทศ แต่ว่าที่บอกว่าน่าสนใจก็เพราะว่า มามุดคาลินเนี่ยอยู่ในสถานะที่เขาได้กรีนการ์ดแล้วนะคะ คือได้สถานะในการเป็น อยู่ในอเมริกาได้แล้วอะได้กรีนการ์ดแล้ว แล้วก็แต่งงานสมรสกับภรรยา ซึ่งเป็นพลเมืองชาวอเมริกันด้วย แต่สิ่งที่เขามีก็ไม่ได้เป็นหลักประกันที่จะทำให้เขาไม่ถูกเนรเทศในครั้งนี้นะคะ คาลินเป็นคนแรกที่ถูกควบคุมตัวในศูนย์กักตัวคนเข้าเมืองตามนโยบายการปราบปรามนักศึกษาที่ชุมนุมประท้วงต่อต้านการทำสงครามต่อกาซาของอิสราเอลค่ะ ซึ่งต่อมาก็คำสั่งเนรเทศของเขาถูกยกเลิกโดยศาลสหรัฐนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องนั้นอีกทีนึง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้ก็นำมาสู่การตั้งคำถามถึงเสรีภาพในการแสดงความเห็นในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย คือเขาจัดกิจกรรมในมหาวิทยาลัยอะค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นแกนนำในการที่จะเรียกร้อง เพราะเขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการทำสงครามตรงนี้ เขาก็จัดกิจกรรมขึ้นในมหาวิทยาลัย แต่ว่าเขาโดนถึงขนาดจะโดนเนรเทศออกนอกประเทศเนี่ย ก็เลยตั้งคำถามว่า เอ้า พื้นที่มหาวิทยาลัยนั้นไม่มีเสรีภาพในการแสดงความเห็นหรือนะคะ แล้วก็รวมถึงตั้งคำถามถึงกระบวนการในการเนรเทศบุคคลที่ได้สถานะที่เป็นผู้อาศัยถาวร ได้กรีนการ์ดเนี่ยตกลงแล้วสถานะนี้มันไม่ได้มีความมั่นคงอย่างนั้นหรือนะคะ คารินอายุ 30 ปีค่ะ เพิ่งจะจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย สาขากิจการระหว่างประเทศนะคะ ครอบครัวของเขาอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ก่อนจะอพยพไปยังซีเรีย คารินเกิดที่กรุงดามัสกัสซีเรียในปี 1995 ค่ะ จากนั้นก็อพยพไปยังเลบานอน ช่วงทศวรรษที่ 2010 นะคะ ที่ซีเรียขัดแย้งกับเลบานอน คารินก็ทำงานและก็เรียนที่เลบานอนค่ะ จนกระทั่งสามารถสมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยในอเมริกาได้ในปี 2022 นะคะ แล้วก็ระหว่างที่เขาเรียนหนังสือเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ กลุ่มฮามาสเนี่ยบุกอิสราเอลพอดีนะคะแล้วก็ตามมาด้วยการทำสงครามในฉนวนกาซาคาลินเป็นผู้นำการประท้วงต่อต้านสงครามในมหาวิทยาลัยค่ะเมื่อปีที่แล้วปี 2024 แล้วก็เป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ประท้วงที่เรียกร้องให้มหาวิทยาลัย ขออภัยเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยเลิกลงทุนในกิจการที่เอื้อประโยชน์กับอิสราเอลค่ะบทบาทที่โดดเด่นของคาลินเนี่ยก็เลยทำให้ตัวเขากลายเป็นเป้าแล้วก็ถูกหมายหัวว่านี่แหละคนนี้คือแกนนำในการชุมนุมเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดแกนนำออกไปนะคะแต่ว่าเจ้าตัวเขาก็ปฏิเสธเขาบอกว่าไม่เขาไม่ได้เป็น เขาเป็นเพียงแค่โฆษกแล้วก็เป็นเพียงแค่ผู้ประสานงานในฐานะคนกลางเท่านั้นเองแต่ว่าอเมริกาเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยแหละเป็นตัวการสำคัญนะคะเป็นแกนนำของการประท้วงในครั้งนี้นะคะโดย เมื่อปีมีนาคม 2025 ที่ผ่านมานี้เองค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรสหรัฐอเมริกาหรือว่า ICE ได้จับกุมตัวเขาที่บ้านในนิวยอร์กซิตี้นะคะหลังจากที่เขากับภรรยาเพิ่งจะรับประทานอาหารเย็นเสร็จเจ้าหน้าที่ก็แจ้งทนายความของคาลินว่าได้มีคำสั่งเพิกถอนวีซ่าตามคำสั่งของกระทรวงการต่างประเทศเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพอได้รู้ว่าเอ้ยแต่ผมมีกรีนการ์ดแล้วนะเจ้าหน้าที่ก็พยายามตอกย้ำว่ากรีนการ์ดของคุณก็ถูกยกเลิกด้วยเช่นเดียวกันค่ะคาลินก็ถูกควบคุมตัวด้วยกุญแจมือนะคะแล้วก็ถูกนำตัวขึ้นรถที่ไม่มีตราสัญลักษณ์ใดๆเลยค่ะทำให้ภรรยาของเขาเนี่ยก็แบบหวาดหวั่นว่าอุ้ยตกลงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจริงหรือเปล่าหรือจะเอาตัวเขาไปทำอะไรไหมเนี่ยนะคะก็มีความกังวลเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่แม้แต่แสดงบัตรพนักงานเลยนะคะเธอบอกว่าโอ้โหเหมือนในหนังเลยอะอยู่ดีๆก็บุกเข้ามาแล้วก็เอาตัวไปเนี่ยนะคะคารินก็ถูกนำตัวไปยังนิวเจอร์ซีย์ค่ะจากนั้นก็ย้ายไปยังศูนย์กักตัวผู้เข้าเมืองที่ลุยเซียนานะคะโดยอย่างไรก็ตามโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคำสัญญาที่เขาได้เคยให้ไว้ในตอนหาเสียงว่าจะเนรเทศนักศึกษาต่างชาติที่เข้าร่วมการประท้วงสนับสนุนปาเลสไตน์ค่ะรัฐบาลเห็นว่าผู้ประท้วงที่สนับสนุนปาเลสไตน์เป็นผู้ที่เห็นอกเห็นใจกลุ่มฮามาสและเขายังบอกด้วยว่ากรณีของคาลินเนี่ยจะเป็นคนแรกและจะมีคนต่อๆไปหลังจากนี้อีกด้วยนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายบอกว่าจริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยคนถือกรีนการ์ดก็มีโอกาสที่จะถูกเนรเทศได้ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงแต่กรณีของคาลินนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะเพราะโดยทั่วไปแล้วคนที่ได้สถานะกรีนการ์ดก็แปลว่าคุณสามารถที่จะทำงานแล้วก็อยู่อเมริกาได้ตลอดชีวิตแต่กรีนการ์ดจะถูกเพิกถอนได้ก็ต่อเมื่อบุคคลคนนั้นถูกตัดสินว่ากระทำความผิดทางอาญาค่ะแต่คาลินยังไม่ได้ถูกตัดสินอะไรใดๆจากศาลเลยนะคะแต่รัฐบาลทรัมป์เนี่ยก็พยายามจะใช้กฎหมายแล้วก็เนรเทศเขาออกไปในเอกสารขณะจับกุมก็ชี้แจงว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศมาโครูบิโอให้เหตุผลว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการอยู่อาศัยหรือทำกิจกรรมต่างๆของในอเมริกาของเขาส่งผลกระทบร้ายแรงต่อนโยบายต่างประเทศของอเมริกาค่ะคือก็กล่าวหาว่า ผู้ชายเพียงแค่คนเดียวคนนี้จะสร้างความ ปั่นป่วนร้ายแรงต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่าการจับกุมคาลินนั้นมันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลของทรัมป์กำลังใช้ไม้แข็งในการทำลายหลักเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นค่ะโดยนักกฎหมายท่านหนึ่งเนี่ยนะคะก็บอกว่า นี่อาจจะเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่ 1 ที่ว่าด้วยเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในรอบ 50 ปีและมันเป็นความพยายามโดยตรงที่จะลงโทษการแสดงความคิดเห็นที่เขาสนับสนุนค่ะ อย่างที่บอกคือเขาก็มีเหมือนกับเราเราก็มีเหมือนกับเขาเขาก็มีเหมือนกับเราเนอะเรื่องของรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิเสรีภาพกับประชาชนกับบุคคลในการที่จะได้แสดงความคิดเห็นอย่างสงบเนี่ยนะคะแล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมายแต่ว่าอันนี้มัน ก็ดูแล้ว มันไม่ได้เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดเอาไว้นะคะอย่างไรก็ตามเรื่องของการเนรเทศก็ได้ถูกระงับนะคะเพราะว่าเมื่อวันที่ 10 มีนาที่ผ่านมาผู้พิพากษาศาลแขวงเจสซี่ฟอร์แมนได้ระงับการเนรเทศคาลินชั่วคราวและก็สั่งให้นำตัวเขากลับไปที่นิวยอร์กค่ะโดยผู้พิพากษาศาลการตรวจคนเข้าเมืองของลุยเซียนาจะมีคำตัดสินอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 27 มีนาคมนี้คือกระบวนการนี้มันจะต้องไปจบลงที่ศาลเขาจะมีศาลที่เป็นผู้พิพากษาด้านการตรวจคนเข้าเมืองค่ะที่จะเป็นผู้พิจารณาว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของคาลินเนี่ยเข้าข่ายที่จะสามารถเนรเทศได้หรือไม่